วันที่ 18 กรกฎาคม พุทธศักราช 2568 เวลา 11:54 น.ตามเวลาท้องถิ่นของกรุงปารีส สาธารณรัฐฝรั่งเศส ซึ่งช้ากว่าเวลาประเทศไทย 5 ชั่วโมง หลังจากสมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าสิริวัณณวรีนารีรัตนราชกัญญา ทรงได้รับการถวายประกาศเชิดชูพระเกียรติ และเหรียญสดุดีพระกรณียกิจ ด้านการสงวนรักษามรดกวัฒนธรรม และการส่งเสริมงานวิจิตรศิลป์ รวมทั้งการขับเคลื่อนวัฒนธรรม ตลอดจนอุตสาหกรรมสร้างสรรค์ในประเทศไทย จากนางโอเดร อาซูเล ผู้อำนวยการใหญ่องค์การการศึกษาวิทยาศาสตร์ และวัฒนธรรม แห่งสหประชาชาติ หรือยูเนสโก ณ สำนักงานใหญ่ยูเนสโกแล้ว เสด็จไปทอดพระเนตรผลงานศิลปะที่จัดแสดงภายในยูเนสโก อาทิ ผลงานภาพวิถีชีวิตของชุมชนริมแม่น้ำในประเทศไทย ซึ่งสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง ได้พระราชทานแก่ยูเนสโก เมื่อปี 2552 เป็นผลงานภาพปักด้วยเส้นไหม จัดทำโดยมูลนิธิส่งเสริมศิลปาชีพ ในสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง Substratum Scratching the Surface Project ประติมากรรมที่แกะสลักเป็นรูปนูนต่ำบนผนัง โดยนายอาเล็กซานดรี ฟาตู หรือวิลส์ ศิลปินชาวโปรตุเกส ซึ่งได้รับคัดเลือกให้สร้างขึ้นเป็นพิเศษ แก่สำนักงานใหญ่ยูเนสโก เมื่อปี 2566 มีความยาวประมาณ 31 เมตร และเป็นงานศิลปะชิ้นสำคัญที่โปรตุเกสมอบให้ยูเนสโกตรงกลางเป็นภาพนางเอเลน วิลคินสัน นักการเมืองหญิงชาวอังกฤษ ผู้มีบทบาทสำคัญในการก่อตั้งยูเนสโกเมื่อปี 2489 และสถานที่ที่เป็นแหล่งมรดกโลกจำนวน 11 แห่งทั่วโลก อาทิ อุทยานประวัติศาสตร์พระนครศรีอยุธยาในประเทศไทย ที่ถูกประกาศให้เป็นแหล่งมรดกโลก ชื่อ นครประวัติศาสตร์พระนครศรีอยุธยา เมื่อปี 2534 กลุ่มพีระมิดแห่งกีซ่า ประเทศอียิปต์ และมหาวิหารบราซิเลีย ประเทศบราซิล Symbolic Globe หรือโลกสัญลักษณ์ เป็นประติมากรรมทรงกลมขนาดใหญ่ ออกแบบโดยนายเอริก ไรเซล วิศวกรชาวเดนมาร์ก เพื่อเป็นสัญลักษณ์แห่งความร่วมมือทางสันติภาพ และความหลากหลายของมนุษยชาติ สร้างขึ้นครั้งแรกเมื่อปี 2538 สำหรับการประชุมสุดยอดว่าด้วยการพัฒนาสังคมที่โคเปนเฮเกน ประกอบจากแท่งอลูมิเนียมกว่า 10,000 ชิ้น Spiral ประติมากรรมเคลื่อนไหวขนาดใหญ่ โดยนายอเล็กซานเดอร์ คอร์เดอร์ ศิลปินชาวอเมริกัน ซึ่งได้รับคัดเลือกโดยคณะกรรมการศิลปกรรมของยูเนสโก เมื่อปี 2,500 เพื่อประดับสำนักงานใหญ่ยูเนสโกณกรุงปารีส โดยสร้างขึ้นจากเหล็กหนัก 2 ตัน สูงเกือบ 10 เมตร และเคลื่อนไหวได้ด้วยแรงลมตามธรรมชาติ แสดงถึงเอกลักษณ์ของศิลปินที่เน้นความเคลื่อนไหว รูปทรงเรียบง่าย และใช้สีสันน้อย โดยเฉพาะสีดำ Sparrow ถูกติดตั้งเมื่อปี 2501 และจัดแสดงทั้งภายในยูเนสโกและตามนิทรรศการระดับนานาชาติหลายแห่ง จากนั้นเสด็จไปทอดพระเนตรห้องประชุมหนึ่ง ซึ่งเป็นห้องประชุมหลักของยูเนสโก ทั้งนี้ยูเนสโกเป็นทบวงการชำนาญพิเศษของสหประชาชาติ ทำหน้าที่เป็นกลไกสำคัญในการส่งเสริมสันติภาพของโลก ด้วยการเสริมสร้างความเข้าใจระหว่างมนุษยชาติ ผ่านการศึกษา วิทยาศาสตร์ วัฒนธรรม และการสื่อสารระหว่างประเทศ ปัจจุบันมีประเทศสมาชิก 194 ประเทศ โทรทัศน์รวมการเฉพาะกิจแห่งประเทศไทย รายงาน